ฉันจะไปถึงในอีกครึ่งชั่วโมงค่ะ โอเค เปรม จะทำอะไรอ่ะ
อยู่กับฉันก่อนสิ
ไม่ได้ เดี๋ยวฉันจะไปทำงานสายรู้ไหม
แต่ฉันมีเรื่องสำคัญจริงๆนะ ฟังฉันก่อนได้ไหม
เปรม คือเมื่อเช้าที่นายมีเรื่องจะบอกฉัน ตอนนั้นฉันกำลังรีบ ฉันก็เลยไม่ได้
ฉันรู้ว่าเธอเนี่ยมีงานหลายอย่างที่ต้องทำนะ เธอก็เลยไม่มีเวลาให้ฉันเนี่ย แต่ว่าเธอไม่ต้องเป็นห่วงนะ เธอทำงานของเธอไปเถอะ
สงสัย เรื่องเมื่อเช้าคงทำให้เปรมรู้สึกไม่ดี
ฉันจะเทอาหารที่พี่ทำทิ้งให้หมด คนอื่นจะได้คิดว่าพี่ไม่ได้ทำ
ไปดูหน่อยดีกว่าว่าเตจาสวินีทำอะไรเอาไว้ อ้าวปริติ มาทำอะไรในครัวเหรอ
คือหนู <laughs> เพิ่งไปเอาแก้วนมจากพี่เปรมมาเก็บนะคะ
อ๋อเหรอจ๊ะ
โล่งอกไปที อาคะ คือว่าหนูกำลังจะทำกับข้าว บอกหน่อยสิคะว่าทุกคนชอบกินอะไรเหรอคะ
กับข้าวที่จาสวินีทำไว้แล้วไม่ใช่เหรอ
คือว่าเมื่อเช้าพี่ต้องรีบไปประชุมนะคะ แล้วทุกคนก็ชอบทานอาหารร้อนๆ พี่ก็เลยบอกให้หนูทำอาหารให้ทุกคนทานแทนนะคะ
อะไรนะ เตจาสวินีพูดแบบนี้เหรอ
ค่ะ แต่อาคะไม่ต้องห่วงค่ะ ยังไงหนูก็ยังอยู่ หนูมั่นใจค่ะ ว่าหนูน่ะทำกับข้าวได้นะ
เหลือเกินจริงๆอ่ะ แค่พ่อออกไปทำงานข้างนอกแล้วไม่ต้องทำงานในบ้านหรือไงอ่ะฮะ กล้าดียังไงอ่ะ
ปรยาน ทำไมถึงพูดแบบนี้ ฮะ
คือ คุณพี่คะก็เตจาสวินี
พอได้แล้ว พี่ได้ยินหมดแล้ว เธอไม่อายบ้างเหรอ เตจาสวินีทั้งต้องออกไปทำงานและยังต้องทำงานบ้านอีกนะ เตจาสวินีไม่เคยบ่นสักคำ ที่จริงเตจาสวินีดูแลเราเป็นอย่างดี ส่วนเธอ กลับว่าเตจาสวินีลับหลัง ปรยานเธอเป็นอะไรไป
คุณพี่ คือคุณพี่คะคือ
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวหนูทำเองค่ะ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
ไม่ต้อง มื้อเที่ยงวันนี้ปรยานจะเป็นคนทำ
คุณพี่สาราคะฟังฉันพูดก่อน
หยุดก่อน มาไปที่ครัวกับฉัน
ค่ะฉันจะตามไปค่ะ
รีบตามมาล่ะ
แต่จาสวินีเธอทำให้ฉันต้องโดนคุณพี่ซาลาต่อว่า คอยดูนะฉันจะให้เธอชดใช้เรื่องนี้
อาประยานโกรธแล้วอย่างนี้งานฉันก็สำเร็จแล้ว <laughs>
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเปรมว่ายังไงครับ
คือว่าผม อยากหางานทำนะครับ
คุณเปรม นี่เป็นบริษัทของพ่อคุณมันเป็นของคุณอยู่แล้วไหนบอกสิว่าผมต้องให้เงินคุณเท่าไหร่
ไม่ครับ ผมไม่ได้ต้องการเงิน ผมอยากทำงาน มีงานให้ผมไหม
ผมจะโอนเงินให้คุณ10 ล้านก็แล้วกันนะ
คือ ไม่เป็นไรหรอกครับขอบคุณ ทำไมทุกคนถึงคิดว่าฉันไม่เอาไหนนะ แค่เพราะฉันเป็นลูกของทารามสิงราโทและไม่ให้ฉันทำงาน เราไม่มีความสามารถหรือวุฒิ ไม่มีประสบการณ์ เงินก็ไม่มีอีก ยี่
ปีนี้ก็เป็นอีกปีนะคะที่คุณราชวีทาคุลงแข่งขันมวยปล้ำของราชปิปลาอีกครั้งค่ะ โดยผู้ชนะในรายการนี้จะได้รับเงินรางวัลถึง 2,500,000 รูปี และผู้ที่ครองตำแหน่งเจ้าแห่งสังเวียน 6 ปีซ้อนก็คือทายาทของตระกูลทาคุ คุณราชวีทาคุ ใช่ค่ะคุณราชวีทาคุผู้ไม่เคยแพ้ใครมา 6 ปีซ้อนค่ะและเป็นแชมป์หนึ่งเดียวของรายการของเราเลยล่ะค่ะ
ราชวีทาคุ นักธุรกิจพันล้านรุ่นใหม่และยังแข่งมวยปล้ำเนี่ยนะ ไม่เห็นจะเข้าใจเลย
ไม่มีใครเข้าใจได้ง่ายๆอยู่แล้วสำหรับราชวีทาคุ ธุรกิจอยู่ในสายเลือดของฉัน อยู่ในใจของฉัน แต่มวยปล้ำ ทำให้ฉันมีความสุขและรู้สึกสงบ
ก็แล้วคุณชนะมาตลอด6 ปีจะมีใครกล้าแข่งกับคุณอีกล่ะ
จะมีคนมาท้าแข่งกับฉันเพื่อเงินรางวัลอย่างแน่นอน ฉันพนันกับเธอได้เลย และคนคนนั้นก็คือเปรมสิงราโท
ฉันจะแข่งกับนายราชบีทาคุ ขอสาบานกับพระเป็นเจ้าเลย ว่าถ้าลาดวิปลามีฉันอยู่ จะต้องไม่มีคนชื่อราชวีทาคุ ต่อให้ฉันต้องบาดเจ็บเจียนตายก็ไม่เป็นไร
โอ้พระแม่ เวลานี้ลูกสมควรมาเจอราชวีหรือเปล่านะ เตจาสวินี อย่าเพิ่งคิดมาก โฟกัสเรื่องโปรเจกต์เข้าไว้ เธอมาที่นี่เพื่อคุณพ่อและเพื่อความหวังของราชปิปลานะ
คุณเตจาสวินีครับเชิญทางนี้เลยครับเชิญ
ค่ะ
ท่านอยู่ในห้องประชุมนะครับเชิญคุณเข้าไปก่อนได้เลย
ค่ะ
ครับ
การแข่งขันครั้งนี้ จะทำให้ความสัมพันธ์ของเปรมและเตจาสุวินีขาดสะบั้นลง นี่โอ๊ย อะไรเนี่ย พี่เตจาสวินีมาเหรอ
เชิญนั่ง
ขอบคุณ
แต่ว่าเขากล้าดียังไงถึงผลักฉันลงใต้โต๊ะเขาไม่ให้เกียรติฉันเลยอะ
ว่ายังไงบ้าง เรื่องการพัฒนา
ฉันเพิ่งไปพบรัฐมนตรีมา และได้รับการอนุมัติเรื่องการสร้างโรงพยาบาลและก็โรงเรียนแล้ว
โอเค
ไม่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 อย่าเข้ามานะฉันกลัวอย่าเข้ามาใกล้ฉันนะ
แล้ว คุณมีอะไรจะบอกผมอีกไหม
มีสิ เราต้องไปที่อังโกสวาเพื่อประชุมกันในวันมะรืน ซึ่งสำคัญมากเลย
วันมะรืนผมมีแข่งมวยปล้ำวันนั้นพอดีเลย ซึ่งผมครองแชมป์มา6 ปีซ้อนแล้วและมันสำคัญกับผมมากเหมือนกัน
ไม่เป็นไร งั้นฉันจะหาวันนัดใหม่
ได้ใช่ไหม
ได้ ขอบคุณ
ขอบคุณพระเป็นเจ้า
เตจาสวินี ผมอยากถามอะไรคุณหน่อย คือว่า คุณจะโกรธผมอยู่เหรอ
ไม่ ขอตัว
วันนี้เธออาจจะไม่สนใจแต่อีกไม่นานเธอจะต้องรักฉัน ฉันกำลังรอ ให้การแข่งจบลง
โอ๊ย โอ๊ย ทำไมต้องผลักฉันแรงขนาดนั้นด้วยอะฉันแทบจะ
<laughs> Sorry.
ไม่อะ ฉันขอโทษ เปรมอาเคยดูเขาแข่งมวยปล้ำกันในทีวีนะ อันตรายมากเลยอะถึงกับเลือดตกยางออกเลยนะ
ใช่ที่ไหนล่ะพี่สุนัยนา เขาคือทายาทของซิงราโทนะแค่แผลนิดๆหน่อยๆทำอะไรเขาไม่ได้หรอก
และอีกอย่างหนึ่งอะนะ ถ้าเปรมลงแข่งจริงๆอะพี่ก็ควรจะสนับสนุนเขาต่างหากล่ะ จริงไหม
ใช่
ขอบคุณครับอา ถ้าผมชนะในการแข่งขันเนี่ย ผมจะได้เงิน2,500,000 รูปี
2 ล้าน
ว้าว
และจะเป็นเงิน ที่ผมหามาอย่างยากลำบาก ผมจะเอาเงินนั่นมาเริ่มธุรกิจของผม
อาภูมิใจมาก ไปลงแข่งและคว้าชัยชนะมาให้ได้นะ
คุณราชวีหยุดเดี๋ยวนี้นะ คุณบ้าไปแล้วเหรอ
ไม่ต้องยกโทษให้ผมหรอกถ้าคุณไม่ยอมยกโทษให้ผมผมก็จะโหกหัวต่อไป
ราชวีชนะมวยปล้ำมา6 ปีซ้อน แถมยังเป็นพวกจิตไม่ปกติอีก แล้วถ้าเกิดเปรมได้รับบาดเจ็บระหว่างการแข่งขึ้นมาล่ะ เปรม นายจะทำอะไรอะ เรามีตั้งหลายวิธีที่จะหาเงิน แล้วทำไมนายถึงเลือกวิธีที่อันตรายแบบนี้ล่ะเปรม
ธุรกิจทั้งหมดของคุณทารามสิงราโท มีคุณเตจาสวินีเป็นผู้ดูแล แล้วคุณล่ะ คุณเป็นคนที่โชคดีมากที่มีภรรยาอย่างคุณเตจาสวินี
เธอจะบอกว่า ฉันควรทำอะไรหรือไม่ควรทำอะไรเหรอ
เปรม ทำไมถึงพูดแบบนี้ การแข่งมวยปล้ำน่ะมันอันตรายมากเลยนะเพราะฉะนั้น
อันตรายสินะ แล้วต้องทำยังไง ให้ยืมเงินเธอเหรอ
เปรม ฉันไม่ได้หมายความแบบนั้นที่ฉันพูดเพราะว่าฉันเป็นห่วงนายนะ
นี่เย็นไว้ก่อนนะ
ไม่ครับอา สงสัยเธอยังคิดว่าผมน่ะเป็นเด็ก คิดว่าไม่ควรทำเพราะผมเป็นลูกของทารามสิงราโท แล้วก็ อยากให้รู้แค่ว่าผมเป็นสามีของผู้ปกครองราชพิปลา ไม่อยากให้ผมมีตัวตนและเป็นตัวของตัวเอง นี่ใช่ไหมที่ต้องการ
นายเข้าใจผิดแล้วนะ
ฉันรู้ว่าฉันน่ะไม่มีอะไรดีเลย แต่ว่าฉัน ไม่จำเป็นต้องขออนุญาตเธอ เพื่อที่จะทำอะไรสักอย่างในชีวิต ฉันมีสิทธิ์ตัดสินใจ ด้วยตัวเอง และฉัน จะลงแข่งกับหมอนั่น
ราดวีจะต้องได้ดูคลิปนี้
ถ้าฉันชนะ ชื่อเสียงจะเป็นของฉัน แต่ถ้าแพ้ ฉันก็จะยอมรับทุกอย่าง
ฉันไม่เคยคิดมาก่อน ว่านายจะไม่มั่นใจขนาดนี้ นายกำลังทรมานใจ ไม่เปรม ฉันจะไม่ให้นายเป็นอย่างนี้อีกต่อไป
ดีมากเปรม หลานจะเข้าแข่งขันรายการนี้ และหลานจะต้องชนะ อาจะเอาใจช่วย อาเชื่อว่าหลานต้องชนะ
แล้วก็ ขอให้หลานโชคดี
เปรม นายกำลังเข้าใจฉันผิด ฉันต้องทำยังไง นายถึงจะรู้ว่าฉันเป็นห่วงนายจริงๆ
<laughs> แต่จาสวินี มันอีกไม่นานฉันจะทำให้เธอรับรู้ว่าเปรม ไม่ได้เหมาะสมกับเธอ และเธอเหมาะสม กับการเป็นภรรยาของราชวีทาคุ เปรมสิงห์ราโท ฉันจะรอสู้กับนาย
พระแม่ ตอนนี้ความมั่นใจของเปรมลดลงอย่างมาก ถึงได้อยากเอาชนะในการแข่งขัน พระองค์ก็รู้ ว่าทำไมลูกถึงไม่อยากให้เปรมลงแข่งขันกับราชวี เพราะว่าเขาเป็นคนที่จิตไม่ปกติ เขาอาจจะทำร้ายเปรมในการแข่งขันได้ทุกเมื่อ พระแม่ ได้โปรดอวยพรให้เปรมด้วยเถิด มอบพลังให้แก่เขา ช่วยเขาด้วยเถิด
10 9 8ใส่พลังลงไปให้หมดเลย ใส่แรงอีกหน่อยสิ นั่นละแบบนั้นเลย เฮ้ย <laughs> เยี่ยมมากเลยเปรม วันนี้เป็นวันแข่ง อาบอกพ่อของหลานแล้วนะ ว่าหลานจะลงแข่งมวยปล้ำด้วย
ผมลูกของทารามสิงราโท และไม่มีวันแพ้แน่นอน
เยี่ยมเลยสมแล้วที่เป็นหลานอา ใส่แรงให้เต็มที่เลยนะอาเชื่อว่าหลานเอาชนะได้อยู่แล้ว
อาครับ ให้พรกับผมด้วยนะครับ วันนี้ ผมจะต้องเป็นผู้ชนะ
หลานทำได้อยู่แล้ว
ฉันขอโทษ
เรื่องอะไร
ที่ทำให้นายรู้สึกไม่ดีไง เปรม นายเคยบอกว่า เราสองคนเป็น คนคนเดียวกัน เปรม ที่ฉันพูดตอนนั้นเพราะฉันเป็นห่วงนายจริงๆนะ แต่ว่าฉันเอง เชื่อมั่นในตัวนายมากกว่าตัวฉันซะอีกฉันมั่นใจ ว่านายจะเอาชนะในการแข่งได้
<laughs> โอ้
ดูสิยังดูทีวีอยู่ได้อะรู้ไหมว่าเปรมอะฟิตมากแค่ไหนอะ
นี่ละข้อแตกต่างของเราสองคน เขาอยากทำอะไรก็ปล่อยให้เขาทำไป เพราะยังไงก็ไม่มีประโยชน์อะไรหรอก แล้วอีกอย่างนะ เขาได้คำอวยพรจากฉันไปแล้ว
นี่ฉันขอดูด้วยได้ไหมอะไม่ได้ดูนานแล้วอะนะ เออ นั่งได้ไหม
ไม่ได้
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การแข่งขันศิลปะการต่อสู้มวยปล้ำของราชปิปลาครับ นี่จะเป็นการแข่งขันที่ดุเดือดที่สุดเท่าที่เคยมีมา เนื่องจากอาจจะมีนักกีฬาได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตก็ได้ ซึ่งกฎการแข่งขันก็ไม่มีอะไรมาก ผู้เข้าแข่งขันจะทำการแข่งขันกับคู่ต่อสู้ และหากฝ่ายไหนเป็นฝ่ายล้มคู่ต่อสู้ได้ก่อน ก็จะเป็นฝ่ายชนะในการแข่งขัน ถ้าอย่างนั้นขอต้อนรับประธานกลุ่มธุรกิจทาคุ ราชวีทาคุ
คำอวยพรของพี่ไม่ได้ผลหรอก เพราะว่าเกมนี้อยู่ในกำมือของราชวีแล้ว
และลูกชายคนโตของตระกูลสิงห์ราโท เปรมสิงห์ราโท
พระแม่ได้โปรดคุ้มครองเปรมด้วย